ช่วงภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่ค่ะ วันนี้มีสำนวนที่เกี่ยวกับการพูดจะเป็นสำนวนใดบ้างเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ภาษาพาเพลินกับอาจารย์จินนี่
Good morning สวัสดีค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่เช่นเคยนะคะ กับความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ สั้นๆ กระชับเข้าใจง่ายนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ จินได้มีโอกาสพบกับ FC ที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ของรายการภาษาพาเพลินเรานะคะ ต้องขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ ท่านสาโรจน์นั่นเองค่ะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรายการเราตลอดเลย ซึ่ง ได้มีโอกาสมาเจอกันนะคะ แล้วท่านก็ถามคำถามบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติเราไปเจอ เพื่อนต่างชาติ หรือเจอคนไทยก็ตามนะคะ แต่ว่าเราอยากจะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมัน เนี่ยพูดมั่วๆจังเลยนะเธอ เราจะพูดว่ายังไงดี ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำนี้ไหมนะคะ เราจะบอกเขาว่ายังไงดี เหมือนที่จินเคยพูดในหลายๆครั้งที่ผ่านมานะคะว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีมันจะไม่มีความหมายที่ตรงเป๊ะๆนะคะสำหรับคำภาษาไทย แต่ว่าก็ยังจะมีคำที่ใช้แล้วทำให้ฝรั่งต่างชาติเข้าใจว่าอ๋อหมายถึงคำคำนี้ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่ามั่วค่ะ ถ้าสมมติเราจะบอกเขาว่าเฮ้ยเนี่ยพูดมั่วแล้วเนี่ยไม่ใช่ความจริงเลย เราสามารถใช้คำนี้ก็ได้นะคะคำว่า nonsense nonsense เนี่ยคืออะไรที่เหมือนไร้สาระ ไม่เป็นความจริง มันดูมั่วมากๆเลย เราก็ใช้สำนวนนี้ก็ได้ค่ะ That's nonsense That nonsense nonsense ค่ะ สะกดด้วยตัว N O N S E N S E ค่ะ อีกทีนะคะ N O N S E N S E ออกเสียงว่า nonsense That nonsense หรืออีกคำหนึ่งนะคะ จะใช้คำว่า that's bull ก็ได้นะคะ that's bull อะไรเนี่ย มั่วไม่เห็นเป็นเรื่องจริงเลย มั่วชัดๆเลย B U L L ค่ะ หรือใช้สำนวนนี้ก็ได้นะคะ That's bunk That's bunk B U N K ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มันไม่ได้แบบเป๊ะๆนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถทำให้ต่างชาติเข้าใจได้ว่า อ๋อ เราจะหมายถึงประมาณนี้นะคะ ทีนี้มันจะมีคำว่ามั่วอีกนัยยะหนึ่งนะคะ อย่างเช่นสมมติเราทำอะไรไม่เป็นเลยอะแต่ว่า เอ๊ะเราอยากจะลองมั่วๆดูอย่างเงี้ยค่ะ จะมีภาษาอังกฤษไหนที่ใช้ได้นะคะ จินก็เลยนึกถึงคำนี้ค่ะ คำนี้มันจะไม่ได้เป็นทางการมากนะคะ ใช้ในภาษาพูดได้เลยค่ะ แล้วก็ลื่นไหลเป็นปกติเหมือนเราใช้เป็นภาษาพูดทั่วไปเลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า wing wing ที่แปลว่าปีกนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราใช้คู่กับอีกคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคำว่า it ค่ะ wing it เว้นวรรคนิดนึงนะคะ wing it W I N G ค่ะ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึง แล้วก็ I T ค่ะ wing it นะคะ ถ้าเราพูดคำนี้ค่ะ จะให้ความรู้สึกประมาณว่าเหมือนติดปีกมั่วๆ เอาตัวรอดไปให้ได้ก่อนประมาณนี้ค่ะ ลองดูตัวอย่างของประโยคนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ I haven't prepared for the presentation. I just wing it. I haven't prepared for the presentation. I just wing it. คือฉันยังไม่ได้เตรียมงานพรีเซนต์มาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปมั่วเอา เดี๋ยวไปมั่วเอา I just wing it ก็ได้นะคะ หรือ I'm not ready for the quiz at all. I will wing it. I'm not ready for the quiz at all. I will wing it. คือฉันไม่พร้อมที่จะสอบควิสเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าไปมั่วๆเอา หรืออีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะคะ I totally wing it at the interview. I totally wing it at the interview. ก็คือเนี่ยตอนสัมภาษณ์อะฉันตอบมั่วมากเลย หรือยังไม่หมดนะคะ ขออีกนิดนึง I didn't get a chance to get the salon before the party. I just wing it. I didn't get a chance to get a salon before the party. I just wing it. ก็คือเนี่ยฉันไม่ทันได้ไปทำผมที่ร้านเลยก่อนมางานเนี่ยก็เลยแบบรวบผมมั่วๆมา หรือประโยคสักอีกหนึ่งประโยคส่งท้ายแล้วกันนะคะ Please prepare it well. Don't wing it, okay? Please prepare it well. Don't wing it, okay? คือเตรียมตัวมาให้ดีๆแล้วกันนะ อย่าไปมั่วนะ โอเค <laughs> ก็เอาเป็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ที่งงว่าเอ๊ะถ้าเราจะพูดคำนี้เนี่ย แล้วภาษาอังกฤษจะใช้คำว่าอะไรนะคะ ก็ลองจดจำแล้วก็เอาไปใช้ดูได้นะคะ อย่าไปมั่วนะคะ Don't wing it อย่าไปมั่วนะคะ Don't wing it จำไว้เลยนะคะ ก็หมดเวลาอาจารย์จินนี่แล้วนะคะ ลองฝึกแล้วก็นำไปใช้แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ กล้าๆเข้าไว้ค่ะ พูดแล้วก็ยิ้มไปเลยค่ะ รับรองค่ะว่าไม่ยากอย่างที่คิดสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ